ได้มาเที่ยวที่ทะเลใต้นะ ก็มีจะว่าโชคดี มีคนพามาตกปลาฟรี เป็นเรือขนาดใหญ่ วันนี้ตกก็ได้หลายตัวแล้วไอ้แม็กดกได้กุดคาด นี่นะครับเดี๋ยวดูเรือ โอ้โหนี่เรือเป็นไงครับลำมือลำเบลเลอร์เลย แต่เรือใจดีมาก แต่เรือชื่อพี่ฮก นี่แม็กตัวนี้ก็ตกกันได้หลายตัวแล้วออกมาประมาณเกือบเที่ยงแล้ว ได้ปลาหลายตัวอยู่ ได้คุดคาดครับคล้ายๆไอ้จี้แต่ว่าตัวเป็นลายๆหน่อย แต่ตัวคล้ายๆพวกคางปาน
ตัวเล็กได้20ตัวให้พี่
โอ้โห เรือขนาดใหญ่ครับนี่เป็นเรืออวนปู เรือขนาดใหญ่มาก นี่เป็นกว้านอวนปู นู่นไต่ครับอยู่ในเรือชื่อพี่ฮก แม็ก ได้ปลากี่ตัวแล้ว สี่ตัวแล้วโอ้ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูท้ายเรือกันบ้างนะ ไปสำรวจที่ว่าท้ายเรือเป็นยังไงบ้าง แม็กดูคันป่าเลยนะ คำฝากดูคันด้วยนะ
ปะเปิดเบรกป่ะ
เปิดไว้เปิดไว้ นี่ห้องไตเรือ
โน่โน่เอาเราเร็ว
โอ้ไหนไหนหนึ่งกำลังได้เลยโอ้ไกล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  โอ้อันนี้เซียนก๊อฟครับ นี่ก๊อฟ โถ โอ้โหได้หางเหลืองด้วยนั่นนั่นนั่น โอ้ได้หางเหลืองกับไอ้ปลาทูลูกปลาทูเฮ้ยเอาใส่ปลาเป็นไว้ไอ้นั่นนะก๊อฟ
เฮ้ยนั่นปลาอะไรนะฮะ หางเลือกนะตา
หางเหลืองครับนี่ครับคุดคาด
หางเลือกนะ
นี่หางเหลืองครับเนี่ยตัวใหญ่ด้วย
โอ้ยนี่ สาราคะแนน
โอ้นี่เบ็ดโซก ไหนมาเป็นพวงกัน นี่ครับชื่อปลาคุดคาดผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ไงคุดคาดมาหลายตัวแล้ว
เดี๋ยวไอ้ตัวเล็กเล็กนี่แหละไอ้ตัวเล็กเล็กนี่แหละ
เนี่ยเพิ่งมาตกได้พักเดียวนะครับเนี่ย โอ้ยห้องเครื่อง เครื่องขนาดใหญ่ หกสูบ
ไปซะเลย มาแล้วมาตอบอยู่ เอาปลาไปแช่ก็
เอ็กได้กี่ตัวแล้วเอ็กนี่คือเอ็กสมาชิกของเรา
อ๋อได้ซ้ำแล้ว
<laughs> เราพิฆาตตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ไปเอาไป